สนับสนุนโดย Bestway Bangkok ที่นอนเป่าลมอัตโนมัติ Camp Art ศิลปะแห่งการแคมปิ้ง สายยางต้องโตยก by ที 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 Corporation สายยางญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียม ทนทาน ปลอดสารพิษ มาตรฐานการผลิตขั้นสูง ทำสวนอย่างมีสไตล์ ด้วยเครื่องมือสวนไร้สาย Cat Garden ทู by ที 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 Corporation สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Camp Safari วิถีคนแคมป์ รายการสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งและต้องการความแตกต่าง เราจะพาคุณไปเปิดประสบการณ์ใหม่ของการแคมปิ้ง นวัตกรรมของ rare item ระดับโลก เพราะเราอยากให้คุณเป็น camper มืออาชีพเหมือนกับเราครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Camp Safari วิถีคนแคมป์กันอีกครั้งนะครับ และใน อี พี นี้เรายังอยู่กันที่เขาใหญ่ กับงานคาราวานมอเตอร์โฮมไทยแลนด์มิทติ้ง สองพันยี่สิบห้า ซึ่งใน อี พี นี้ตามหนุ่มของเราจะพาไปเจอกับรถบ้านแบบไหนบ้าง เราไปรับชมกันเลยครับ
พี่นี่
สวัสดีครับ
คนนี้อาจารย์ผม
ครับ
นี่คนนี้ เอาวางดิจะถือทำไมเหรอ
อะไรผม
นี่พี่หลุยคนนี้อาจารย์สอนผมเล่นแคมป์เนี่ย คนแรกอาจารย์แนะนำตัว
อ่าพี่ตองครับ
เขาเป็นเซเลบอะถ้าสมัยก่อนเจ้ากอแก้วตัดริบบิ้น
อ๋อ
เป็นเขา
เฮ้ยทำไมเราไม่สัมภาษณ์ผู้หญิงบ้างว่าไปหาเต้นที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงมีไหม
มีแนะนำ
มีเหรอเออไปดิ
ไปไปไป
ไปดิ
สวัสดีครับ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 
น้องแพรวิยาช่องแพรวิยาพาเที่ยว
นี่ไง
ผมขอบเต็นท์
รู้จักว่าขอบเต็นท์อะเป็นไหมขอบเต็นท์อะ
ผมรู้จักแต่ขอบเตียงครับ
ว่าแล้วเอ็ดดี้คุณเป็นสะพานบุญหน่อยแพรวิยาเขาเอาตังค์ไปทำบุญ
เท่าไหร่ครับตัวเท่าไหร่
เอาไปช่วยสามร้อยบาท
สามร้อยเอาไปเอามาพันเดียวแหละเลยทอนร้อยหนึ่ง
ใจเย็น
เอาสามตัวเลยใช่ไหมถือว่ายืมนะอ่ะเอาไป
ผมยืมยืมสองพันเลยแล้วกันนี่คุณให้ผมมาพันแล้วนะถ้ากับคุณติดผมอีกติดผมอีกพันหนึ่งโอเคนะครับ
อยู่ดีๆมาก็ตัวแดงขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยตัวแดงขึ้นเลยเอ้าคุณจะเอาอะไร
อ่าโอเคคนละตัว
คนละตัวไปทำ
การกุศลการกุศล
ไอ้มอบเลยมอบพี่บิลลี่เลย
เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล
นี่ไง
L ค่ะ
โอ้ เอ็กซ์ แอล ขอบคุณมากครับผมร่วมทำบุญฮะเป็นไงฮะ
เราเป็นสะพานบุญให้ในรายการของเรา
ครับ
เดี๋ยวไปเก็บตังค์ที่แคมป์พี่
ติดตามช่องน้องได้ที่ไหนครับ
ช่องช่องอะไร
แพรวิยาเนี่ย
ช่องแพรวิยาพาเที่ยวค่ะ ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ
กับอีกช่องหนึ่งกับน้อง
ช่องหนึ่ง
ช่องขอบเต็นท์ค่ะ ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok
นั่นแหละครับผมต้องไปดูเลยกด subscribe notification จะได้รู้ว่าตอนไหนมาอันนี้แหละนี่คือพี่เปลี่ยนเทรนด์แล้วพี่ไม่เป็นดาราแล้วพี่จะมาเป็น influ แล้วตอนนี้ทีวงทีวีไม่ดูเลยกลับไปบ้านแม่ดูตู้เย็นไอ้
ไปไปไป
ไป พี่ดูช่วยน้องๆโปรโมทหน่อยเราช่วยงานให้เศรษฐกิจดีขึ้นพี่
อ่า
โอ้โห
นี่งานเก๋
นี่ตัวเล็กอันนี้น้องตัวเล็กชื่อตัวเล็ก
อ๋อ
พี่หลุยโอ้โหเฮ้ยพี่พี่พี่หลุยยืนตรงกลางพี่พี่หลุยยืนตรงกลางดิ ดูเฮ้ยเอาไงเฮ้ยเออเอาว่ะหลุย
ขนาดเป็นเขาใหญ่เนี่ยแล้วตัวเล็กก็มาเปิดบูธที่นี่เขาให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาด้วยเหรอฮะเนี่ย
ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ลูกหมา อุ้ย
อันนี้นี่ของของคุณมีอะไรบ้างอันนี้ของคุณป่ะ
ใช่ครับ
ผลิตเองป่ะทำเอง
ทำเองครับผลิตเอง
handmade handmade นี่นะฮะยี่ห้ออะไรเนี่ย
ยี่ห้อยักษ์ครับ
เฮ้ยเขาดังนะ
อ๋อ วาย เอ เค
แล้วรู้
คนดูเป็นล้านวิวเนี่ย
ยักษ์แคมปิ้งผลิตภัณฑ์ที่ handmade
ร้อยกว่าบาท
คุณดูความน่ารักของเขายักษ์เขาจะมีนี่มีเขียงแล้วมีอีโต้
เอออย่างนี้
ไอ้น่ารักมากเลย
พอวันสักสี่ห้าทุ่มนะยำกันนะโอ้ไม่ผิวเลย
ของน่ารัก
เออน่ารักน่ารัก
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเอ่อเวลาเขาจะติดตามก็จะตามคุณไปตามแคมป์ต่างๆต้องต้องพิมพ์ Facebook อะไร
ยักษ์แคมปิ้งครับ
ยักษ์แคมปิ้งแค่นั้นจะรู้เลยเดี๋ยวยักษ์จะหาของมาให้เรื่อยๆขอบคุณยักษ์มากนะครับ
อ่ายักษ์
เดี๋ยวติดตามได้นะครับผมเราไปดูรถบ้านกันหน่อยฮะอยากเห็นเทรนด์ของรถบ้านมีแบบไหนบ้างอ่าโอเค bye
พี่จะเปล่าว่าคนที่เบอร์ต้นๆไปถ่ายรถตู้เนี่ยเกี่ยวกับโฟล์กเนี่ย
เออ
รถยุโรปเนี่ยผมจะพารู้จักเจ้าของ
เออเออ
ได้ยินเขามานานแล้วผมเป็นแฟนคลับเขาผมเองยังกรี๊ดเขาเลยเอาเชิญพี่อัดหน่อยมา
พี่อัดสวัสดี
เอาขอไมค์หน่อยขอไมค์ไหนไมค์พี่แนะนำตัวท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับ
ผมผมอัดนะครับเอเชียแคมเปอร์ครับ
ไม่ผมก็เคยมีคันนี้ไงฮุนไดอ่ะผมก็แบบโอ้ตายแล้วแม่งแม่งทำอะไรไม่ได้เลยว่ะไม่มีใครรู้จักพอผ่านมาตอนนี้คุณทำแบบนี้มันเหมือนกับการเหยียดหยามผมเหมือนผมโง่ว่าทำไมผมไม่เก็บไว้
ขายรถไปแล้ว
ขายไปแล้วด้วย
เขาเก่งนี่นะเขาเก่งเรื่องของอ่า rack ข้างบนเนี่ยเขาเก่งแบบ เขาเรียกว่าโอ้โหเต็นท์ซาฟารีเนี่ย
เขานอนบนได้
โอ้โหพี่ดูดิ
อันนี้อันนี้แนวแนวทางได้ไอเดียมายังไงนี่รถของใคร
อันนี้รถเป็นเป็นรถอันนี้รถให้เช่าครับอันนี้รถเช่ามันจะมีให้เช่าอยู่ก็คืออย่างนี้เลยไปเที่ยวอย่างนี้ได้เลยถ้าไม่มีรถก็พี่วิลลี่มาเช่าได้
อย่างนี้เช่าเท่าไหร่วันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ให้ให้ให้น้อง
มาตอบเลยวันวันละเท่าไหร่
วันละ ห้าพัน บาทครับ
วันละ ห้าพัน
ใช่ครับ
ก็หมายความว่าจริงๆวันที่รับรถไปกี่โมงแล้วก็นับไปเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมง
อ่ะคันไหนพี่ไอ้คันไหนคันนึงเอาแบบคันเอาขอเด็ดๆเลย เอางี้ดีกว่าพี่ลี่ผมว่าคันนี้เกินเจ็ดหลักยัง
เกินครับ
ใช่ป่ะต้องมีเจ็ดหลัก
อันนี้ขับสี่ด้วยซิงโค
พี่หลุยมีอยู่คันหนึ่ง
ครับ
นี่เพิ่งซื้อมาเลยโฟก
ครับตอนนี้ปลูกสะระแหน่ไปแล้ว
ไม่แต่ว่ามันมันมันจะหายากเพราะว่ามันเป็นซิงโคถูกไหมพี่
อันนี้พี่พี่วิลลี่รู้ด้วย
เขามีเขามีไม่ธรรมดา
ก็เป็นรถฝันแหละว่าใครๆก็อยากได้ตัวซิงโคขับสี่เนี่ยเพราะว่ามันในสมัยก่อนโฟกตู้ที่แม่งขับสี่มันไม่มีแล้วมันไม่ได้มีรถรถไหนที่ตัวนี้สี่ original เลย
original ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่อัดมากนะครับเดี๋ยวผม
ครับได้ครับได้ครับขอบคุณ
ถ้าคนเขาอยากให้พี่อัดช่วยทำรถให้ทำไงอ่ะติดต่อยังไง
ติดต่อที่เอเชียแคมเปอร์นะครับทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok YouTube มีทุกช่องทางครับ
เออขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะครับพี่วิลลี่ครับขอบคุณครับ
ครับ
พี่ลี่ตอนนี้เขาเป็นคนต่างชาติตอนนี้ยากแล้วต้องอาศัยภาษาอังกฤษพี่ลี่เอาเดี๋ยวผมให้พี่หลุยแปลพี่ลี่เล่นนะ
ครับผม
ฮัลโหลฮัลโหล
Hi
You come from
From Malaysia.
มาเลเซีย
Malaysia.
มาเลเซียมาเลเซียเมื่อเช้าผมแซงเขาพี่บอกว่าเมื่อเช้าผมแซงเขาอยู่
Uh, one, one, one of our one of our uh, team
Uh-huh.
was passing you today in, in Thailand.
Yeah.
You came all the way from, from Malaysia?
Uh, yeah. Maybe you see me at Bangkok.
อ๋อเขาบอกว่าอยู่กรุงเทพใช่ไหม
อ๋อ
เจอที่กรุงเทพหรือเปล่า
ไม่ได้เจอ
นะไม่ได้เจอ
But you live in Bangkok or in in um, Malaysia?
Malaysia. Malaysia.
Malaysia. But then you you drive all the way from Malaysia up up north
Uh,
to Bangkok first.
Uh, Bangkok first. And yesterday, yesterday I, I, I
Uh, arrive here.
Yeah, yeah.
อ่าเขาบอกว่าอะไรนะ
อ๋อเขาบอกขับรถมาหลายๆชั่วโมงเพลีย
Arrive here มาถึงที่นี่เมื่อวาน Thank you very much.
Thank you.
Okay.
Thank you.
Hello. Oh, where you come from?
เอา
Malaysia. อ๋อมาเลเซีย
เก่ง
อ่ะคุยกับเขาซะ
Welcome. Did you drive all the way up from Malaysia?
Malaysia, Johor.
Oh my มาจากโอ้โหมาเลเซียเลยพันกิโลอ่ะมอมมากกว่าพันโลอ่ะ
Johor
Near Singapore, very near Singapore.
Very near Singapore อ่ะ you know like Thailand, Malaysia and then Singapore. It's right here.
กี่ชั่วโมงพี่ลี่ขับมากี่ชั่วโมง
How many hours?
Uh, I just
Slowly.
Slowly and uh, by stop, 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 stop. So holiday.
Ah, so so we, we're not in a rush to come to Khao Yai. Very nice. Yeah. This is uh in Malaysia is a school bus or what?
Uh, mini bus.
Oh, it's a mini bus.
Mini bus.
And then you you renovate everything
To a motorhome.
Into a motorhome.
Yeah.
พี่ต้องถามว่าเขามาเมื่อกี่คันวันนี้
How many team uh, how many friends are you with?
About fifteen, uh, fifteen, fifteen.
สิบห้า
fifteen from Malaysia. Thank you to the organizer for invite us.
Really?
Thank you very much.
สิบห้า คันขับกันขึ้นมาจากมาเลเซียตอนเนี้ยโอเค welcome welcome โอเค thank you we'll, we'll meet you later okay? Have fun, have fun.
Thank you.
Thank you.
โอเคโอเค
ลองดูซิถ้ากูไม่เข้าจะยังไง
นี่มา มอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์มา
So fifteen came all the way up from Malaysia.
Oh, yeah.
Welcome, yes, huh?
Thank you. Thank
Ma- How many days? How many days did you stop everywhere or?
No, no, no. We come to Thailand every every every
Every year already.
For the past twenty years, fifteen years.
Oh.
Previously, a lot by motorcycle.
Ah, previously
Yeah.
ปกติขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา
Yeah.
อ่า
And then, and then, but sometimes we pass through Thailand to go to Laos because I've ridden Laos six times.
อ้าวไปลาวหกครั้งแล้ว
เราอยากรู้ว่าราคาถ้าเป็นต่างประเทศมาเลเซียเนี่ยอย่างเงี้ยต้องใช้งบเท่าไหร่
Can you calculate if you wanted something like this? uh, can you calculate back into U S dollars how much?
My, My car, my car, this one is about sixty-five to seventy thousand dollars.
อ่าหกหมื่นห้าถึงเจ็ดหมื่นอย่างนี้เลยนะ
ล้านกว่าบาทสองล้านก็ไม่แพงนะ
What do you like about Thailand? Why do you keep coming back? What is it?
Oh, plenty, plenty. Yeah.
Plenty. There's a lot.
It, it, it is really, really great between uh, November to January.
อ่าฮะ
And the north, you you have everything. You have the bustling South City.
Uh-huh.
And then when we come up, we got everything from Chumphon, Surat Thani,
Uh.
a different kind of vibe in Phuket and all that. If you like the beach, then you hang out there.
Uh-huh.
But the best secret of Thailand is the highlands in Nan and the northern areas.
อ่าเขาชอบไปถึงน่านเลยเขาบอกว่าสวยมาก The food is good?
Uh, the food, well, you know, uh, we prefer, we, we prefer food in Malaysia because in Malaysia there's a lot of variety.
Depends on-
In Thailand, the Thai food is excellent.
Excellent.
But sometimes after ten, eleven days, we want our roti canai, we want our teh tarik.
Yes. Yeah, yeah, we need it. We need it.
Yeah, yeah, yeah.
Okay. Thank you for talking to us.
Sure.
Sure. Have a nice day. ขอบคุณครับ
Thank you. Thank you. Thank you.
สวยว่ากแบบ in trend เลยอะตอนเนี้ย
เหมาะกับพี่มากเลยดูเลยเฮ้ยโอ้โหหล่อพี่นั่งก็หล่อเลยอ่ะลองดูนั่งไงนั่งไง
มันไม่ใช่เหมือนเหมือนจะมาขโมยของเขา
สนับสนุนโดย Camp safari แคมป์ริมน้ำในป่าสนกลางกรุง ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการจัดงาน สายยางต้องโตยก by ที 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 Corporation สายยางญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียม ทนทาน ปลอดสารพิษ มาตรฐานการผลิตขั้นสูง ทำสวนอย่างมีสไตล์ ด้วยเครื่องมือสวนไร้สาย Cat Garden ทู by ที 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 Corporation สนับสนุนโดย Camp safari แคมป์ริมน้ำในป่าสนกลางกรุง ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการจัดงาน สายยางต้องโตยก by ที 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 Corporation สายยางญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียม ทนทาน ปลอดสารพิษ มาตรฐานการผลิตขั้นสูง ทำสวนอย่างมีสไตล์ด้วยเครื่องมือสวนไร้สาย Cat Garden ทู by ที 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 Corporation เรซันสารเร่งลำไยเร่งดอก ลูกใหญ่ ไซส์ เอ เอ เอ
นี่ ได้ของเล่นมาใหม่นะครับ เป็นเครื่องตัดพุ่มไม้ของ Cat ดี จี สองสองศูนย์ น้ำหนักเบามาก เขาบอกว่าเสียงมันเบา เก้าสิบหก เดซิเบลเอง ถ้าเรากดสวิตช์ไม่ติดเขา safety ให้เรามีตัวตัวหนีบตัวเนี้ยสวิตช์ตัวนี้นะครับ กดตัวนี้ทีแล้วกด ตั้งแต่ออกแคมป์มาเนี่ยไม่เคยดูแลบ้านตัวเองเลย ต้นไม้เนี่ยเต็มไปหมดแล้วฮะรกไปหมดแล้วอ่าลุย ซึ่งคุณสมบัติของเจ้าตัวนี้นะครับ เทคโนโลยี Strike Cut ช่วยให้การตัดเรียบเนียน ด้ามจับและมือจับช่วยให้การใช้งานถนัดมือขึ้น ใบมีดแข็งแรง ตัดเร็วได้ถึง สามพันสามร้อย รอบต่อนาที ตัดกิ่งไม้ได้สูงสุด หนึ่ง นิ้ว เหมาะสำหรับการตกแต่งสวน น้ำหนักเบา สองจุดแปด กิโล ใช้งานสะดวกนะครับ ตัวนี้ work มากครับ เอสการันตี นี่ขอแนะนำตัวพี่เจ้าของรถบ้านในในฝันแล้วพี่นี้
ครับคิดไอเดียเองแล้วให้เขาผลิตแบบนี้เลยสั่งทำแบบนี้เลย
ใช่ครับ
ความคิดที่ต้องการอะไรความสะดวกความสบายหรือว่าความหรูหรา
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ก็คือเป็นตัวเราดีกว่า
อ๋อ
คำว่าเป็นตัวเรามันอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
อันนี้เป็นรถรุ่นอะไรครับ
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
โตโยต้า
มันดูสะอาดอ่ะดูสะอาดดูแบบว่า
เฮ้ยแต่เหมาะพี่นะเสื้อพี่นั่งพี่นั่งไงเหมาะกับพี่มากเลยดูเลยเฮ้ยโอ้โหหล่อพี่นั่งหล่อเลย
เฮ้ยถ่ายเลยถ่าย
อันนี้หล่อมากอ่ะลองดูนั่งไงนั่งไง
มันไม่ใช่เหมือนเหมือนจะมาขโมยของ
โจทย์ของเราตอนที่เขาบอกเข้าไปเนี่ยจริงๆแล้วเราจะนอนอะไรยังไงแบบนี้มันสไลด์ออกมาได้ป่ะเป็นเตียง
สไลด์ออกมาเพื่อนอนยาวได้อีก
อ่านี่ไงของเขาแล้วแล้วก็ใช้ใช้ทุกวันได้ด้วย
ใช้ทุกวันใช้ทำงานใช้รอใช้เที่ยวสโลแกนมันก็อยู่
อยู่ตรงนี้สโลแกนว่าอะไร
ไม่ใช่สโลแกนแล้วกันมันมี keyword ของมันว่าเป็น travel ใช้กับ travel
travel ไปได้
ใช้กับ work แล้วก็เป็นชื่อลูกชายชื่อผมชื่อภรรยา
โอ้โห
เฮ้ยมีงาน art เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ
art ด้วยครับ
เป็นไง ของพี่อ่ะรถรถบ้านพี่ต้องเขียนเป็นสันสกฤตเลย
ครับก็เป็นนะโมพุทธายะ
ส่งกันเร็วขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับส่งไปส่งมากันอย่างรวดเร็ว
ครับ อันนี้อันนี้แนวหรูหรา เอาอันนี้แนวถึก
โอ้โหสมาคมคน
อันนี้เขามี art ที่เขาก็มี art คำเขียน
อะไร
สมาคมโอ้ย เขามีเหมือนกัน
รักครอบครัว
นี่จำไว้
รักครอบครัว
ฝากพี่หลุยอยู่ในสมาคมนี้ทุกคนครับ
ไม่ได้ผมอยู่ไม่ได้หรอกครับผมไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้น
อันนี้เจ้าของใช่ไหมเอามันอยู่อยู่นี่อยู่นี่เออเนี่ยลุกเขาได้อยู่
ครับได้นะ
คอนเซ็ปต์คืออะไรฮะ
อืม
อ่ะโอเคตามนั้นเลยครับ
ครับขอบคุณ
คอนเซ็ปต์
คอนเซ็ปต์ก็ไม่มีครับพาเน้นพาลูกเที่ยวครับพี่เพราะว่าที่ว่ารถคันนี้เกิดมาเพราะว่าลูกคนแรกคลอดครับ
four wheel ป่ะตกลงว่า four wheel ป่ะ
ครับ four wheel ครับ
four wheel แล้วมันมาเดิมๆ four wheel หรือว่าเราต้องเราต้องโมมัน
ต้องต้องทำครับ
ต้องทำเพื่อให้ได้รถตู้ four wheel
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะตอบโจทย์ในเมืองไทยคือคนอยากได้รถที่มันไปไหนก็ได้
สมบุกสมบัน
สมบุกสมบัน
นี่ลองมือล้วงเข้าไป
อะไร
เอามือล้วงไปดูล้วงดู
ก็มือคุณเข้าไปทำอะไรในนั้น
อันนี้อันนี้อะไร snorkel หรืออะไร
ครับ เราเจาะที่กรองอากาศครับพี่กองกองรถตู้อยู่ตรงนี้ครับ
อ่า
ใช่
แล้วก็ให้มันดูดดูดอากาศจากตรงนี้เพราะว่าเวลาลุยน้ำเนี่ยมันจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลุยน้ำงี้เลยเหรอ
คงไม่ขนาดนั้นพี่แต่ว่าเผื่อไว้ครับ
เผื่อถ้าน้ำเข้าไปก็เดือดร้อน
ตอนนี้รถตัวนี้หายากมากนะพี่ดูเขาเจาะหลังคาพี่เป็นซาฟารีหมดเลย
คือเขาเขาเน้นเน้นเอาไปใช้งานจริงๆเลยอ่ะเพราะว่ามันสุดท้ายแล้วอ่ะมันได้ประโยชน์จริงๆอ่ะไม่งั้นเอาสวยอย่างเดียวไม่ได้
เน้นใช้งานแล้วก็เน้นไม่สะอาดด้วยนะครับ
สายแคมปิ้งมันต้องแบบมันต้องแบบดูดิบๆหน่อยใช่ป่ะๆมันต้องลุยๆไปไหนก็ได้
อ่าลุย อ่าไม่กวาดร่วง
คือไม่น่าเชื่อว่านี่คุณดูพอเปิดประตูมาปุ๊บนะเขาปลูกต้นไม้ข้างในได้ด้วย แจ่มแจ่มโอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เอาเดิน
มาที่บูธไอรอนแมนนะครับ
ผม
ตอนนี้ของใหม่มีอะไรบ้างมา
อ่าของของมีเพียบเลยครับแต่ถ้าเป็นสินค้าใหม่ Iron Man จริงครับจะมากับเบรก stage สองตัวใหม่ของ Iron Man เลยครับพี่
เป็นเบรก stage สองแล้ว
ใช่ครับคาลิเปอร์หก pot เลยครับ
หก pot เลย โช้คเชิร์ก
มีใหม่เหมือนกันครับ
เซตเดียวกัน
ใช่ครับมีเป็นโช้คตัวใหม่มาเป็น monotube ไอ เอ็ม สองจุดห้า
โอเค
อ่าเป็นโช้ค monotube ตัวใหม่ของ Iron Man เลย
โอ้
ใช่
มันดียังไงมันดียังไง
นุ่มขึ้นหนึบขึ้น
อ่าแล้วถ้า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอ้วกดิอย่าเพิ่งอ้วกไม่เอาดิเห็นโถส้วมไม่ได้ต้องอ้วกตลอดเลย
เออ
อยู่นั่งไง
นี่ขายขายกระทั่งที่เลยเหรอครับ
นวัตกรรมใหม่พี่
อ๋อเหรอ
เอางี้มีอะไรที่ Iron Man ไม่ทำบ้างดีกว่า
โอ้ถ้ามีไม่ทำก็
ตอบยาก
ไม่มีครับ
ไม่มีขนาด
คิดยากเลย
ยังสีเขียวเลย
คิดยากเลยครับ
กลวยเขายังเขียวเลยเนาะอะไรนะคุณผู้ชมเอาไปบูธอื่นนะได้เลย
<laughs>
พี่นี่ครับรถ motorhome เนี่ย ที่เนี่ยรถ motorhome เยอะที่สุดก็คือยี่ห้อโดเมติก
ของเขาเยอะ มีทุกอย่างตั้งแต่แอร์ มาจนถึงกระติกน้ำแข็งทำไมราคามันสูง หลายๆคนอาจจะอยากถามบอกว่า เฮ้ย จริง ๆ มันมี cooler ตั้งหลายชนิดทำไมต้องซื้อโดเมติกครับ
ถ้าเกิดว่าพี่วิลลี่เปิดเนี่ย โอเค อันนี้ก็ได้ อันเนี้ยปกติถังที่เราเห็นกันราคาหลักร้อยหรือพันต้นๆเนี่ยเขาจะเอาแผ่นโฟมมาต่อต่อกัน
ครับ
พลาสติกก็จะเป็นประกอบกัน แต่เนี้ยเขาเรียกว่าเทคโนโลยี rotomolding ก็คือหล่อทั้งใบแล้วก็ฉนวนเนี่ยเป็นแบบตู้เย็นที่ใช้ในบ้านเราค่ะ
อย่างนี้ได้กี่วันครับ
สามวันค่ะ
อ๋อ
ใส่น้ำ
สามวัน
แข็งเต็มสามวัน
สามวันเลยเรียกว่าน้ำแข็งนี่สบายเลยอะฮะคุณไม่มีวันขาดน้ำแข็งแน่นอน แล้วแต่ว่าจะเลือกเอาแบบไหนขนาดไหนตามใจที่ต้องการได้เลย
แต่ผมผมสนใจตัวนี้เลยอ่ะ
อยากได้เหรอ
ใช่ขอได้ไหมเอายิ้มเอาก็ขอได้ไม่ได้ก็บอกมาเลย ไม่ได้ก็ไม่ได้
ริ้วออกโดยรายการ
ตอนนี้มีโปรอยู่ค่ะพี่
ไม่อ๋อโปรก็คือขาย
ค่ะพี่
อันเนี้ยยังเล็กนะ แต่มันสมัยใหม่แต่มันเล็ก
ได้
อันเนี้ยที่พี่เหมาะกับพี่นะ พี่เข้าไปนอนได้เลยนะเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยพอดีพี่หลุยเลยนะเนี่ย
ถ้างี้ผมซื้อโรงเย็นดีกว่า
<laughs> มีอะไรอีกนอกจากตู้ cooler นะฮะ ตู้เย็น
พวกอุปกรณ์ camping เตาพกพาเก้าอี้นะคะ
อ๋อเนี่ยของน่ารักเต็มไปหมดเลย พอมาถึงปุ๊บ เปิดมาแค่นี้หรูหราหมาเห่าเลยทีเดียวครับ บอกเลยครับ ทีเดียวจบเต็นท์ข้างบนก็ของเราป่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเต็นท์ไฟฟ้าค่ะ กดรีโมทเปิดปิดได้เลยไม่ต้องกาง
อันนี้ของดีพี่บุยติ
อันนี้อันนี้ก็แบบว่าไฟฟ้าถ้าเกิดว่าคุณกำลังขาดนะ มีอย่างนี้สักกล่องหนึ่งนี่จบเลย อยู่ได้ยาวหลายวัน
ไม่ต้องพึ่งปลั๊กไฟ
ไอ้พวก power box ตัวนี้นะพี่นะ ตอนนี้มันสามารถเสียบแอร์เลย
ใช่
ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สมัยก่อนจะต้องเป็นไฟ ดี ซี เดี๋ยวนี้ได้หมดแล้ว พี่จะเสียบแล้วก็ได้หม้อหุงข้าว ตอบโจทย์
แต่ถ้าไม่มีแอร์ก็ตัวเล็กๆเบาๆแบบนี้ได้
อันนี้ก็โทรศัพท์ iPad อะไรต่ออะไรโน้ตบุ๊กอะไรได้หมด
นี่หุงข้าวไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ สมัยก่อนสองสามหมื่นนี่ซื้อใช้นะ
เนี่ยฐานะว่าผมก็ซื้อใช้มาเยอะแล้วอันเนี้ยผมขอได้ปะ
เฮ้ยบี้เหยียบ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 จะมารีวิวให้เขาเนี่ย
เอ้า โอ้โห ชี้เป่งแล้วของเขาแบนหรือเปล่าเขาบอกพี่ว่าอะไรป่ะเขาบอกว่าสายยางข้าวเหนียวแต่พี่ไม่เชื่อตั้งใจ
นี่ตั้งใจเหรอ
ตั้งใจเลยนี่ไงเขาบอกว่าของเขาเนี่ย โอ้โห เขาบอกว่าของเขามีเส้นใยเขามีโครงสร้างเป็นสายถักอยู่ข้างในแล้วก็ยืดหยุ่นได้
บิดล้อเพิ่มเลยถ้างั้นอ่ะ
ฮะ
บิดล้อเพิ่มเลย
โอ้โหไปเปล่า
เฮ้ยไม่โหด
ต้องลองงี้เลยเหรอ
เออลองเลย
ถ้าไม่ดีเดี๋ยวท่านผู้ชมว่าเราอีกเฮ้ย
เออขยี้อีกขยี้อีก
โอ้โห
เออ
โอ้โหเพื่อนๆเรามาดูกัน นี่นะครับไม่มีการตัดต่อรอยล้อดำๆเคอะๆและก้อนหินคมๆเนี่ยผมอยากรู้ว่าเทคโนโลยีญี่ปุ่นเนี่ยมันดีอย่างไร
ไปงั้นเราไปต่อน้ำดูกันดีกว่า
ใช่ไปต่อน้ำดูดีกว่า
ไปครับ
ลอยอยู่นี่เลย ลองดูนะครับตอนนี้น้ำวิ่งเข้ามาแล้วนะครับเมื่อกี้น้ำอยู่เต็มท่อเนี่ยตึงเลยไม่รั่วไม่มีรอยน้ำซึมนะครับนี่ โอ้โหขนาดโดนรถเหยียบนะยังแรงนี้เลย ดูสิ เห็นไหมฮะรอยยางดำอยู่นี่เลยเดี๋ยวลองฉีดล้างนี่ล้างกลับมาเหมือนเดิมไหมครับนี่จากที่รอยล้อเหยียบ โอ้โหถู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  นี่นะครับหลังจากที่รอยล้อรถเหยียบแล้วกลับมาใหม่เหมือนเดิมนะผู้ชมนี่เป็นสิ่งการันตีนะครับสายยางต้องโตยก
ความสนุกของงานคาราวานมอเตอร์โฮมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับสัปดาห์หน้าเรามาชมกันต่อว่าจะมีรถบ้านคันไหนเจ๋งๆรอเราอยู่และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณสายยางต้องโตยก by ที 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 Corporation สายยางญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียมทนทานปลอดสารพิษมาตรฐานการผลิตขั้นสูงทำสวนอย่างมีสไตล์ด้วยเครื่องมือสวนไร้สาย Cat Garden ทู by ที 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 Corporation แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการ Camp Safari วิถีคนแคมป์ทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด Top News Camp Safari วิถีคนแคมป์สัปดาห์หน้าพบกับสาระตั้มกับโปรเจกต์รถบ้าน luxury มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท
คนนี้นะเป็นคนที่เรื่องมากมาก แม่งเรื่องมากมาจบที่เต้คนเดียวแม่งไม่ธรรมดา
คือตั้มก็เป็นคนละเอียดเขาละเอียดละออกับการใช้ชีวิตจริงๆถ้ามองว่าเรื่องมากเนี่ยน่าจะสู้พี่ลี่ไม่ได้ เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่น ไม่เป็นได้ไง ไม่เป็นได้ไง
บาร์ค็อกเทลก็เปิดขึ้นแล้ว ตรงนี้เนี่ยสามารถต่อนั่งกินข้าวดื่มกับเพื่อนๆตรงนี้มีถังตู้เย็นเก็บน้ำแข็งเปิดทิศตะวันตักตักเติมน้ำแข็งดื่มกันต่อได้เลย
ครับพี่งงว่าไอ้คนทำเป็นใครวะ
นี่ไง
มันมันแบบให้โจทย์นะพี่
พบกันวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางช่อง เจ เค สิบแปด Top News
กำไรกำไรกี่ร้อยขายสี่เก้าบาทยัก
น่าจะสิบบาทเออผมว่า
ไม่ไม่อันนี้กลุ่มเชื่อนะพี่เมื่อกี้ขออีกที
สมาคมคนรักครอบครัวครับ
พี่หลุยอยากสมัครด้วยใช่ไหม
พี่หลุย
รักจริงหรือเปล่า
เออ
เวียดนามพี่อยู่เลย
เฮ้ยผมเอานะผมไม่เกี่ยวนะ
ผมก็ผมก็เห็นคุณโคเลนเซ่แป๊บ
ๆพี่ไม่ห้ามผม
ห้ามไหนอยู่คนละห้อง
เด็กๆอย่าลืมซื้อไอรอนแมนนะครับ
เอาไหมลูก
โอ้ยนี่กินได้อย่างนี้เลยนะฮะไอรอนแมน
เอาไหมลูก
เอาแม่ซื้อลูกไปเลยปะโอ้ผมรำคาญลูกคุณจริงๆเลยนะครับ